สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคผมวันนี้ก็จะมาตามล่ากันต่อใน ไอ ดี ที่สองนะผมหรือว่า ไอ ดี รองของผมเองนะครับผมก็ด้วยงบ หนึ่งพันสองร้อย ทองนะครับผมก็เปิดเล่นไปแล้วสองครั้งนั่นเองผมตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งพัน ทองนั่นเองนะครับ ก็มาเปิดไปพร้อมกันครับผมสิบคนนะผมจะได้ใครกันบ้างเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ ไอ ดี รองของผมก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็น feature นะครับผม ไอ ดี นี้นะครับผมเนี่ยมี full team เยอะเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น full ของ Manchester City นั่นเองนะครับโอเคก็มี full team เยอะอยู่นะครับผมโอเคเราไปตามล่า feature กันดีกว่านะครับผมสิบครั้งจะได้ใครกันบ้างลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมโอเคมาดิ ก็อยากได้ผม ก็คนที่อยากได้ผมว่าคริสเตียโนโรนัลโดผมอยากได้สุดๆเลยครับผมเพราะว่า ไอ ดี นี้ยังไม่มีนะครับโอเค มาครับไปเริ่มกันที่คนแรกกันเลยนะครับผม มาครับลุ้นกันครับว่าจะไปที่ประเทศไหนนะครับ มาครับ ไปที่โอ้โหอังกฤษก็ว่ะ อังกฤษว่ะโรนัลโดดิ โอ้โหไม่ใช่ว่ะรองเท้าสีชมพู เบอร์สิบมาคัสแรดฟอร์ดครับ โอเคครับผมเปิดหัวด้วยมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมโอเคมาครับ คนแรกครับผมมาคัสแรดฟอร์ดครับตันเก้าสิบเจ็ดนะครับผมมาคัสแรดฟอร์ดเวอร์ชันนี้ โอเคครับผมมาครับไปต่อครับ ไปต่อคนที่สองนะครับผม โอเคมาดิ ขอเป็นโรนัลโดสักตัวเถอะ ยังไงดี กดไปครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ก็เปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมตัวนี้ไปที่โอ้โหเมซุตโอซิลครับ เทพปรือครับผมเมซุตโอซิลครับผม โอเค ก็โชคดีครับผมที่ไม่ได้ตัวซ้ำนะ ไปครับตัวที่สองได้เมซุตโอซิลนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะเมซุตโอซิลนะผมไม่ซ้ำนะผมจาก เฟนิบาเซ่เมซุตโอซิลโอเค มาครับอีกแปดตัวครับผม กดต่อเลย ก็แพ็คนี้ถือว่าโหดมากๆนะครับผม โหดกว่าแบบ ต้องยอมรับเลยครับว่าสัปดาห์นี้นะครับผมกระแสของ feature เนี่ยกบไอคอนมิดด้ามเลยนะครับผมโอ้โหไม่มีใครเปิดไอคอนเลยนะ มาครับไปเรื่อนต่อครับ คนที่สามยังไง ไปที่โอ้โหอิตาลีป่ะวาราโฮวิชหรือเปล่า ซานิโอโลครับ เท้าซ้าย เบอร์ยี่สิบสองของโรม่านั่นเองนะครับผมสำหรับซานิโอโล ตัวตันเก้าสิบเจ็ดเช่นกันนะผมซานิโอโล นี่เลยนะครับผมตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ จากโรม่านั่นเองนะครับ มาครับไปต่อผมอีกเจ็ดคนด้วยกัน ก็เปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะผมรู้ว่า เอาตัวไหนไปลองเล่นกันบ้างเลยเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคมาเปิดด้านนอกกันบ้างนะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม ลุ้นไปพร้อมกันนะครับไปที่โอ้โหอิตาลีแล้วอย่าบอกนะว่าซ้ำขอเป็นดูซานบ้างดิโอ้โหเรียบร้อยครับผมซ้ำแล้ว แม่ซ้ำจนได้ครับ เป็นซานิโอโลครับผมซ้ำสองตัวเลย โอ้โหจบจัดเลยครับ ถ้าเป็นดูซานวลาโฮวิชเนี่ยจะไม่ซ้ำนะ โอ้โหซ้ำจนได้ครับ โอเคไม่เป็นไร ไปต่อครับ เหลืออีกหกครั้งด้วยกันนะครับผม มาไปเปิดด้านในดีกว่า ขอโรนัลโดบ้างนะครับ ขอกดโรนัลโดหน่อย มาดิ หลอกไปหนึ่งทีแล้วกดซ้ายไป จะได้หรือเปล่าโรนัลโด มาดิ ลงมาแล้วแหละโอ้โหไปบาเยิร์นครับผม เลวันดอฟสกี้แน่นอน นี่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับผมเบอร์เก้าของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ ก็ตันเก้าสิบเก้านะผมสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ยิงจนหงอยนะผมไม่ถึงร้อยสักทีนะผมนี่ <laughs> เออยิงอย่างเยอะนะผมไม่ตันร้อยสักทีนะครับสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ยิงอย่างหงอย เออไม่ใช่ดิยิงจนหงอยไม่ตันร้อยสักทีนะครับผมโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ โอเคผมอีกห้าครั้งด้วยกันนะครับ มา ขอโรนัลโดหน่อยโรนัลโดโรนัลโดกดสักสามครั้งแล้วกันเนาะ มาดิ มาดิ ครบสามแล้ว หลอกไปหนึ่งที กดทองไปหนึ่งสองสามไปดิ ลุ้นครับอังกฤษหรือเปล่า อังกฤษหรือเปล่า อังกฤษหรือเปล่าโอ้โห ฝรั่งเศสว่ะ เรียบร้อยผมลิโอเนลเมสซี่ครับ แม่กดโดได้เมสซี่ว่ะ เดี๋ยวลองต้องกดเมสซี่ดูบ้างเลยเผื่อจะได้โดนะครับ โอ้ นี่เมสซี่ก็เก๋าเหมือนกันนะผมตันเก้าเก้ายืน เอ เอ็ม เอฟ ตันหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะครับผมเวอร์ชันนี้อ่ะ โอเคกดโรนัลโดได้เมสซี่ว่ะ มาเดี๋ยวลองกดเมสซี่ดูบ้างนะครับ มาครับ เมื่อกี้กดโดสามครั้งใช่ป่ะนี่จะกดเมสซี่สามครั้งหนึ่งสอง สาม นี่แบบนี้ ก็หลอกไปหนึ่งที ก็หนึ่งสองสามเหมือนเดิมมาดิรอบนี้เผื่อโดออกนะ กดโดออกเมสซี่แล้วกดเมสซี่จะออกใครมาลุ้นกันครับผม โอ้โหอย่าบอกนะว่าซ้ำ โอเคไม่ซ้ำครับผมดูซามวลาโฮวิดครับ โอเคผมได้ดูซามวลาโฮวิดครับผมไม่ซ้ำครับ เอาเบอร์เจ็ดแมนยูดิไปเอาเบอร์เจ็ดยูเว่ทำไมอ่ะ โอ้โหอยากได้เบอร์เจ็ดแมนยูนะครับผม โอเคดูซามวลาโฮวิดก็โอเคอยู่ครับผมตันเก้าเก้าเหมือนกันนะครับ พี่ณเดชน์ของเรานั่นเองนะครับผมไปต่อครับ ไปต่อครับผมเลยอีกสามครั้งสุดท้าย มาดิเดี๋ยวลองกดแบบ ปั่นๆดูบ้างนะครับผมกดสูตรไอคอนหน่อย <laughs> กดมาสูตรไอคอนหน่อย เผื่อออกนะ สอง โอเค มาครับ สามครั้ง โรนัลโด ต้องมาแล้วแหละนะครับหลอกไปหนึ่งที ไปกดซ้ายครั้งหนึ่งสองสามไปดิ โรนัลโด โรนัลโดต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ แล้วยังไงครับ โอเคอังกฤษครับผมต้องมาแล้วแหละ โอ้โหเท้าซ้ายโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ แม่ เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับผมโดยังไม่มานะครับ โอ้โหไปอังกฤษแล้วอ่ะ นึกว่าโดจะออกนะครับผม สรุปเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผม โอเค มาครับไปต่อ คนต่อไปครับ เหลืออีกสองครั้งสุดท้ายนะครับผม ก็อย่าลืมว่าเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยกาบี้ก็น่าสนนะกาบี้ตันเก้าเก้าเลยนะ แต่น่าจะน่าจะใช้แบบ Special Trainer เปลืองอยู่นะ เออวัยรุ่นอ่ะ กาบี้เก้าเก้า อาดาม่าเก้าสามนะ โทมิยาสึเก้าสิบห้านะครับผม แล้วก็เทพปลืมเป็นสุดโอซิลเก้าสิบสามครับ ดานิเอลเวสเก้าสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ อันนี้หนึ่งร้อยครับผมเปดรีนะครับ อาโซฟาติก็หนึ่งร้อยนะครับผมซานิโอโลเก้าสิบเจ็ดนะครับ วาลาโฮวิชเก้าสิบเก้าครับผมแล้วก็มาคัสเรดฟอร์ดเก้าสิบเจ็ดครับผม ชาดอนซานโชเก้าสิบเก้า เทนเก้าสิบแปดนะครับ ฟานไดเก้าสิบหกครับผมแล้วก็โมซาร่าเก้าสิบแปดนะครับ ฮาแลนด์หนึ่งร้อยครับผมคิเลียนเอ็มบัปเป้หนึ่งร้อยหนึ่งครับผมโอ้โหโหดสุดครับผมแพ็คนี้อ่ะเนย์มาร์เก้าสิบแปดครับ เลวันดอฟสกี้เก้าสิบเก้าเมสซี่เก้าสิบเก้าคริสเตียโนโรนัลโดหนึ่งร้อยเลยนะโอเคมาครับ จำไปที่โรนัลโดก่อน ไปต่อคนต่อไปครับหลอกไปหนึ่งทีหลอกครั้งที่สองแล้วกดซ้ายไปดิ อังกฤษดิ ต้องไปอังกฤษดิ หรือเปล่าอังกฤษหรือเปล่า โอ้โหซ้ำแน่นอนนะผมไม่วลาโฮวิชก็ซานิโอโลนั่นไง เรียบร้อยผมเบอร์เจ็ด ยูเว่อีกแล้ว <laughs> เบอร์เจ็ดแมนยูมาบ้างดิ โอ้โห พี่ณเดชน์มาอีกแล้วผมณเดชน์กิมิยะนี่เหมือนเลยนะ ทุกคนว่าเหมือนปะ หน้าเหมือนณเดชน์ปะดูดิ โคตรเหมือนอะ ไปต่อผมคนสุดท้ายครับ รอบนี้โดจะมาหรือเปล่าขอกดสูตรหน่อย กดสูตรเหรอ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็หลอกไปหนึ่งที รอบนี้แหละต้องมาแล้วแหละโรนัลโด ไปดิ ลุ้นกันครับว่าจะไปที่อังกฤษหรือเปล่า ไปที่โอ้โหเรียบร้อยเมซุตโอซิลครับ <laughs> เรียบร้อยผมเทพเปลือผมเมซุตโอซิลครับ จบจัดเลย โอ้โห ก็ จบไปที่เรียบร้อยครับผมได้เมซุตโอซิลมาครับผมโรนัลโดยังไม่ได้ผมยังไงเดี๋ยวค่อยเติมต่อเลยกันนะครับ นี่ เมซุตโอซิลนะครับ โอ้โห จบจัดเลยเดี๋ยวไปดูทีมกันบ้างนะครับผมสำหรับ ที่เปิดได้ในวันนี้ นะครับผมโอเค มาครับ ก็นี่เลยครับผมทั้งหมดนะครับ ที่เปิดได้เมื่อกี้นะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะครับผม ได้อาดามาตาโอเล่ มาคาร์เรฟอร์ดเมซุตโอซิลครับผมซานิโอโลสอง เลวันดอฟสกี้ครับ เมสซี่วลาโฮวิชซาร่าแล้วก็ซ้ำนะครับผมที่เหลือ โอ้โหซ้ำสามตัวเลยนะครับ แม่ ก็ full team ค่อนข้างเยอะอยู่นะผม ไอ ดี นี้ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผม มาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ พี จี เหรอ ปารีสแซงต์แชร์แมง โอเค เมสซี่มาแล้วอ่ะ เปลี่ยนตัวก่อน เอาเมสซี่มาแทนครับผม นี่ โอเค ตรงตามตำแหน่งนะครับ สวยสวย อันนี้สวย มาครับ ไปดูทีมต่อไป ทีมต่อไปมีทีมอะไรบ้างวะ ลิเวอร์พูลเหรอ ลิเวอร์พูลมีซาร่าหรือยังวะ มีแล้วนี่หว่า เอาเวอร์ชันใหม่แทนแล้วกัน นี่ เอาเวอร์ชันใหม่แทนแล้วกัน อันนี้เป็น full ลิเวอร์พูลนะครับ ก็นี่แล้วผมสวยอยู่นะ เกือบครบเหมือนกันนะครับผม feature ฟันไดโอ้โหฟันไดได้บอกว่าเมื่อกี้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวค่อยลากฟันไดดีกว่า นะครับ ไปต่อครับ ยูเวนตุส ยูเวนตุสเอาวลาโฮวิชดิ วลาโฮวิชแทนนะครับ นี่วลาโฮวิชครับผมแทนใครดี แทนฮาแลนด์ก็ยืนหน้าเป้าเลย นี่ นี่ครับผมเป็น full ยูเว่นะครับ โคตรได้ โอเค มาครับ ไปต่อทีมต่อไปครับ มีอะไรอีกบ้างวะ แมนยู แมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม นี่ แทนใครดี มาร์แรชฟอร์ดเหรอ อันนี้ตันเก้าหกเอง เอาเวอร์ชันนี้ไปแทนแล้วกัน นี่ โอเค สวยครับ full แมนยูครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ใครอีกบ้างวะ ไม่มีแล้ว ใช่ปะโอเค ใช้ไปครับ ไปต่อครับ ทีมไหนดีเรอัลมาดริดเหรอเรอัลมาดริดไม่มีใครนี่หว่า อันนี้เป็นทีมไหนอ๋ออันนี้ full ตำนานครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมส่วนใหญ่จะเป็น feature นะครับ เป็น full team ส่วนใหญ่อันนี้เป็น full ฝรั่งเศส ครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ก็อย่าลืมว่าผมเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.